เป็นโครงแม่นบ่ครับ
ครับผม แต่เราเรื่องมาลูกค้าก็บ่มากว่าบ่ได้แฮนโค้งอ้าวครับผมถูกแล้วครับ
สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่านะครับกับช่อง YouTube ครูโน๊ตลูกอีสานพันข้าวเหนียวนะครับมื้อนี้ มาพ้อกันในช่วงกินไปคุยไปนะครับ <laughs> มากินก๋วยเตี๋ยวนะครับมื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับพ่อใหญ่อั๋วนะครับผมข้างทาง ใกล้ๆโรงเรียนนั่นแหละครับแถวๆโรงเรียนนะครับมาอยู่อำเภอห้วยผึ้งนะครับพี่น้องจังหวัดกาฬสินธุ์แวะกันได้จานนี้เป็นพิเศษนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับสั่งเป็นเส้นหมี่ขาวนะครับนี่ หมี่ขาวพิเศษ คิดว่าจักบาทครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่ทันเฉลยเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิเฉลยตอนหลังนะครับ เตือนกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นี่นะครับ โอ้จนล้นพี่น้องสั่งพิเศษนะครับสั่งพิเศษบ่คิดว่าสิได้หลายคักปานนี้นะครับ เอาเบิ่งใกล้ๆก่อนนะ มันได้หลายคักปานใดให้ทายราคาเบิ่งก่อนเด้อนี่นะครับ แล้วก็ ผักนะครับผม มีกะปิ <laughs> คิดพ้อกะปิมื้อนี้กะปิแล้วก็มีพริกสดนะครับมีบักถั่วฝักยาวมี สลัดกับผักชีนะครับผักชี ผักชี ข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวมาไว้ซื้อเผื่อหิวแซ่บๆครับซิมก่อน ซิมเทื่อหนึ่งแล้วปรุงแล้ว ลืมเอาตะเกียบครับเลยได้ใส่ส้อม ลืมเอาตะเกียบนำเพิ่นมา แซ่บมาก ก๋วยเตี๋ยวไก่ร้านนักเรียน ออกไปซื้อกินดีๆน้ำลายคุบบ่ซั่น <laughs> อื้อหือ ได้การครับได้การ แซ่บ เสียอย่างเดียวบ่มีพริกเผาครับ คันมีพริกเผานี่แฮ่งสิเพิ่มความคักไปกว่านี้ อื้อหือ แซ่บ ผู้เฒ่าเพิ่นก็สิ กินกับข้าวเนาะ ถ้าเป็นผู้เฒ่าเพิ่นก็สิกินกับข้าวซั้นเดะ ฮองท้องครับฮองท้อง ข้าวปีซื้อมาแต่โดนแล้วล่ะครับแต่บ่ได้กินจักเทื่อ โดนๆจั่งได้กินก๋วยเตี๋ยว ห่าลางเที่ยกินก็ลืมแหมครับลืมเอามากิน คันเป็นพริกเผาแฮ่งแซ่บพริกสดเผานะ เสื่องกล่องข้าวก่อนครับมันลม มันสิแห้ง แซ่บแซ่บ เกินราคาพิเศษ <laughs> แห่นไก่ก่อนครับ ไก่นี่เป็นเนื้อเปื่อย เป็นโครงมัน แซ่บแซ่บพี่น้อง แต่พอนักเรียนเพิ่นพากันติดใจคักละแหม เว้าเรื่องแมงวัน พี่น้องว่า ต้องกางมุ้ง <laughs> กางมุ้งอัดคลิปว่าซั่นว่าโอ๊ย <laughs> ทั้งอ่านไปทั้งหัวไปครับ และพี่น้องว่า เอาไปอัดในห้องว่าซั่น ในห้องมันมืดมันมืดครับ ภาพมันสิบ่ชัด เพราะว่าเราใช้กล้องโทรศัพท์อัดธรรมดา มันมืด ก็เลยได้มุมนี้ แจ้งสุดละ ชัดสุดละ แซ่บคักครับ แต่ว่าคันใส่พริกเผาแล้วกัดบ่ได้เด้ครับนี่พริกเผามันเผ็ด จานใหญ่ๆแบบนี้นะครับ เราสั่งเป็นพิเศษราคา เฉลยได้เฉลย ในราคา 30 บาทครับพี่น้อง 30 บาทพิเศษได้ครับนี่30 บาทนะครับ ถ้าราคาบ่พิเศษ ธรรมดาบ่ น่าจะอยู่ที่20ครับเพราะว่าเคยเห็นได้ยินนักเรียนเว้าอยู่20 บาท แต่ว่าที่เราซื้อนี่30 บาท พิเศษ ได้หลายคัก ขนาดอยู่ข้างทางเด้นี่ครับ ข้างถนนใหญ่เลย คุ้มสุดยอด พี่น้อง สามารถ แวะได้นะครับ ข้างทาง อำเภอห้วยผึ้งนะครับ ทางไปอำเภอนาคู เลยโรงเรียนห้วยผึ้งพิทยาไปนิดนึงอยู่ซ้ายมือนะครับ แซ่บ ได้หลายนะครับเรื่องแซ่บบ่แซ่บมันขึ้นอยู่กับเราปรุงคือเก่าล่ะ กับน้ำซุปเพิ่น แต่ว่านี่เป็นโครงมันซื่อๆดอก เพิ่นเอาใส่เด็กน้อยว่าซั่น <laughs> นักเรียนมักแฮ่น มักคือกันล่ะครับนี่ มันเป็นโครงเปื่อยเนื้อเปื่อยบางส่วนมันก็ยำได้เลย ยำได้เลยก็ยำไปครับ มันต้องยำให้มันแหลก แซ่บ มื้อนี้กะ 23 แล้วครับ วันที่ 23 อีกบ่กี่มื้อกะฮอดวันเกิดแล้ว 30 มกรา สิเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอีกปีแล้วครับพี่น้อง ไวคัก เฒ่าก่อนหมู่ เราเกิดปี 37 นะครับ แต่ว่าเกิดต้นปี สิครบ 24 แล้วครับ อีกบ่กี่มื้อ หมู่ลางคนก็ 23 อยู่ เพราะว่าเขาเกิดปลายปีจั่งซี้นะครับ เกิดปลายปีแต่ว่า พ.ศ. เดียวกัน แซ่บพี่น้อง แซ่บคักอยู่ครับ สมอยากอยู่ อิ่มพอดีนะครับ พอดีกินคักพี่น้อง โอเคนะครับผม ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่ให้การติดตามช่องยูทูบครูโน๊ตลูกอีสานนะครับ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ พี่น้อง ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ พี่น้องขอให้มีความสุขตลอดปี 61 นะครับเด้อ จั่งพ้อกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้านะครับ ก็ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ